เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เห็นเพลิงเจ้ากรรม จึงเห็นทานตะวัน ทานตะวันไม่มีตัวตน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
กราบ นมัสการ พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม แล้วก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟัง เรื่องเล่านิทานของทานตะวัน ตอนที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ท่านแม่สอนไม่ให้ติดในที่กินที่นอน ปัญญาธรรมที่สำคัญเมื่อทานตะวันได้รับการขัดเกลาดวงจิตจากท่านแม่คุณครูมด องค์พระอรหันต์สายปัญญาธรรม การยึดติดเป็นสิ่งร้ายกาจมาก ที่จะเข้ามา ขัดขวางการบรรลุธรรม ของดวงจิต การเป็นอยู่การเลี้ยงดูและอุปนิสัยความเคยชิน ที่ถูกสืบทอดเลี้ยงดูมา แบบชาวโลก จึงทำให้เราอยู่กับความยึดติดเป็นตัวเป็นตน ยึดในสิ่งของเข้าของต่างๆจนไม่รู้ตามความเป็นจริงว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งทำให้เราเกิดการยึดติด ไม่สามารถทำความดีละความชั่ว หรือเมื่อเราสามารถทำความดีได้แล้ว ก็จะติดดี ละดีไม่ได้อีก ติดดีก็ต้องเสียเวลาอยู่ในวัฏสงสารนี้ต่อไปอีกยาวนาน ซึ่งอาจจะมากกว่าการติดชั่ว เพราะการหลงทำชั่วทำสิ่งไม่ดี เมื่อผลแห่งกรรมเกิดขึ้น ก็ได้รับความทุกข์ทรมาน ก็จะคิดที่จะเลิกทำชั่วเพราะไม่ต้องการรับผลแบบนั้น แต่ส่วนการติดดีนี้ เมื่อความดีนั้นส่งผล ย่อมมีความละเอียดอ่อนปราณีต ของผลแห่งความดีนั้น จึงทำให้หลงสุขชั่วครั้งชั่วคราว ติดความปราณีตนั้น จึงไม่สามารถออกจากความดีได้ เพราะเป็นความปราณีตและเป็นสุข การที่ได้เดินทางไปรับการขัดเกลาดวงจิต ที่สายปัญญาธรรม ทานตะวันจึงได้รับพระโอวาทธรรม ไม่ให้ยึดติด ในที่กินที่นอน ด้วยวิธีขัดเกลา ของสายปัญญาธรรม ทานตะวันก็ปฏิบัติตามคำสอน ได้ในระดับหนึ่ง ไม่ได้ทั้งหมดในเวลานั้น และเมื่อจากสายปัญญาธรรมมาก็ได้อุปนิสัยการไม่ยึดติดที่กินที่นอนนั้น กลับมาฝึกฝนเพิ่มเติมอยู่ที่บ้าน ให้ดวงจิตของตนทำได้ดีขึ้น และปัจจุบัน ก็สามารถที่จะปล่อยวางในเรื่องของการกินการนอนการยึดติดที่กินที่นอนได้ในระดับดีขึ้นเรื่อยๆ ท่านได้ให้ใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า
ทานตะวัน กินอยู่ให้เหมือนพระธุดงค์นะ นอนไหนก็ได้ กินอะไรก็ได้ นะทานตะวัน
และนี่เป็นสิ่งที่ท่านมอบเพชรล้ำค่าให้แก่ทานตะวันในการฝึกฝนการละการยึดติด สำหรับเรื่องเล่านิทานของทานตะวันในตอนนี้ ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม แล้วก็ขอกล่าวลาญาติบุญญาติธรรมทุกท่านสวัสดีครับ
บันทึกทิ้งไว้ เพื่อเป็นบันได หนีไฟครับ